เครื่องกรองน้ำ Colandas RO รุ่น Prompt เป็นเครื่องกรองน้ำคุณภาพสูงที่สามารถกรองได้ละเอียดถึง 0.0001 ไมครอน ได้คุณภาพน้ำดื่มเทียบเท่ากับน้ำดื่มจากขวดเลยค่ะ แถมยังไม่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ โดยทำงานกับปั๊ม ไม่ว่าจะเป็นปั๊มในคอนโด หรือว่าปั๊มภายในบ้านค่ะ และที่สำคัญนะคะ ดีไซน์สวยมากๆ วัสดุแข็งแรงทนทาน สามารถตั้งโชว์บนเคาน์เตอร์แบบนี้ หรือว่าจะตั้งใต้ซิงค์ล้างจานก็ได้นะคะ เหมาะกับพื้นที่ขนาดเล็กเช่นคอนโดด้วยค่ะ การเตรียมเครื่องกรองน้ำก่อนติดตั้ง 1. เปิดฝาด้านบนเครื่อง 2. ดึงไส้กรอง 2 in 1 ออกมาจากเครื่อง แกะพลาสติกออก 3. ใส่ไส้กรองเมมเบรน โดยเอาด้านที่มียางโอริงเสียบเข้าในเครื่องให้สุด 4. นำไส้กรอง 2 in 1 ใส่กลับเข้าไปโดยครอบไส้กรองเมมเบรน ดันให้สุดจนโอริงเข้าล็อค 5. ปิดฝาให้แน่น 6. ทำการตั้งวัน เดือน ที่เริ่มใช้งาน โดยหมุนวงในเป็นเดือน และวงนอกเป็นวันที่เริ่มใช้งานเครื่องกรอง วิธีการประกอบสายน้ำ 1. ทำการกะระยะจุดวางเครื่องกรองกับท่อน้ำประปาที่จะต่อเข้าเครื่อง 2. ปิดวาล์วน้ำประปา ถอดสายน้ำดี นำ T-way Ball Valve ต่อเข้ากับท่อน้ำดี 3. นำสายน้ำเข้าสีน้ำเงินที่ให้มาความยาว 4 เมตร โดยแบ่งสายจะใช้ต่อ 2 จุด จุดแรกต่อ T-way Ball Valve เข้ากับช่อง in น้ำเข้าเครื่องกรอง ตัดสายด้วยคัตเตอร์ให้รอยตัดคมเรียบ ดันสายน้ำให้สุดทั้งสองด้าน จุดที่ 2 ต่อจากเครื่องกรองไปยังถังแรงดัน ต่อวาล์วหัวถังแรงดัน ประกอบโดยการหมุนให้แน่น นำปลายสายน้ำสีน้ำเงิน ต่อเข้ากับวาล์วหัวถังแรงดัน และปลายอีกด้านหนึ่ง ต่อกับเครื่องกรองที่ช่องเพียว ดันสายให้สุดทั้งสองด้าน ต่อสายน้ำทิ้งสายสีเหลือง เสียบที่ช่องเอาโดยให้โฟลว์บนสายลูกศร ชี้ไปตามทิศทางน้ำทิ้ง ปลายสายไปยังประกับน้ำทิ้ง จากนั้นต่อ drain saddle หรือประกับน้ำทิ้ง ติดสติกเกอร์บริเวณจุดเจาะท่อบนท่อน้ำทิ้ง นำสว่านเจาะรูที่ท่อน้ำทิ้งทาบประกับให้ตรงกับรูที่เจาะ ขันให้แน่น นำปลายสายน้ำทิ้ง เสียบที่รูบนประกับน้ำทิ้ง การต่อท่อน้ำดื่ม นำสายน้ำสีขาวขนาด 3 หุน ต่อออกจากช่องด้านหน้า เสียบให้สุด ปลายสายไปยังก๊อกน้ำดื่ม พร้อมเสียบต่อข้อต่อจาก 3 หุนไป 2 หุน นำข้อต่อด้านสองหุ่นเสียบเข้าก๊อกน้ำเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เปิดวาล์วน้ำเข้าระบบ เมื่อน้ำเข้าเครื่องกรองสักระยะทำการกดปุ่มแดงด้านบนเครื่อง เพื่อปล่อยอากาศในระบบจนกว่าจะมีน้ำพุ่งออกมา ก่อนใช้งานเครื่องกรองน้ำทุกครั้ง ควรทำการเปิดน้ำเพื่อรันระบบ โดยให้น้ำกรองเต็มถังแรงดัน ใช้เวลาประมาณ 30 นาที และเปิดน้ำทิ้งจนหมดถังทำซ้ำ3รอบ เครื่องกรองน้ำ RO Prompt ติดตั้งไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นึกถึงเครื่องกรองน้ำที่กรองสะอาด ดีไซน์สวย ใช้งานง่าย ไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟ กรองน้ำดื่มสะอาด นึกถึงเครื่องกรองน้ำ Colandas รุ่น Prompt ดีกว่าเสมอเมื่อน้ำสะอาดด้วยเครื่องกรองน้ำ Colandas ค่ะ